สวัสดีครับสวัสดีครับโปเต้มาแล้วครับไม่ได้เจอกันนานนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันดีครับ
กินอาหารญี่ปุ่น
เออวันนี้เรายังไม่ได้ กินอะไรกันเลยนะฮะตอนนี้ประมาณนู่นเลยบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะครับ ยังไม่รู้เลยนะว่าจะกินอะไร อยากกินอะไร
อยากกินอาหารญี่ปุ่น
อ้าว
อาหารญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแบบไหนอะ เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้มันจะมีอะไรกินบ้าง เรายังไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะกินอะไรนะครับ เดี๋ยวเจอร้านแล้วเดี๋ยวมาบอก อ่ะเรามาถึงแล้วนะครับ วันนี้เรามาเดินเล่นกันที่ห้างเดอะมอลล์นะครับ ก็ ต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะครับ ใส่แมส ลงทะเบียนเช็คอิน ล้างมือ ด้วยแอลกอฮอล์นะครับ ถึงจะสามารถเข้ามาได้ <laughs> มีแมสเขาไม่ให้เข้านะฮะเราไปหาดูร้านก่อนนะครับ ว่าจะวันนี้เราจะได้กินร้านไหนกันนะครับ เรายังไม่ได้ร้านเลยครับ <laughs> เนื่องจากเราเดินมานานแล้ว เราก็เลย อาศัยพี่ครูฮะ ถามพี่ Google ว่ามีร้านเนื้อร้านไหนที่อยู่ในเดอะมอลล์บ้าง นะครับ แล้วเราก็เจอแล้วหนึ่งร้านนะครับ เจอใน Facebook นะฮะ รู้สึกว่า จะเพิ่งมาเปิดที่ สาขาเดอะมอลล์โคราชนะครับ ชื่อร้าน MaxBeef นะฮะ Buffet นะครับ มีโปรโมชั่นด้วยนี่นี่ผมเจอในเฟซนะฮะ น่ากินเลยทีเดียวเชียวนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์ไหม ใช่ไหม
ไม่ทราบเหมือนกัน
อืม
ไปอ่านเออใช่ใช่เป็นบุฟเฟ่ต์
กินเนื้อ มีหลายราคานะครับ เราเจอแล้วแต่เราไม่รู้ว่าร้านอยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวเราไปถามทางก่อนแล้วกันนะครับ
เห็นไหมอยู่ชั้นอยู่โซนไหน
นี่ไง เจอแล้วนะครับ ชื่อร้าน MaxBeef Buffet นะฮะ เขาก็จะมีประมาณ สาม เซตนะฮะ นะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ ตั้งแต่ สามแปดเก้า หกเก้าเก้า แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เนื้อก็จะตามเกรดที่ท่านอยากทานนะครับ เดี๋ยวเราไปเลือกดูครับ เราจะกินเซตไหนดี วันนี้เราจะกินเซตหกเก้าเก้านะครับ ไม่รวมน้ำนะครับ
เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาท
มีอยู่พิเศษอยู่สองสี่หกแปดนะครับ ประมาณ
ไม่มีกุ้งแม่น้ำด้วยอ่ะ
แปดส่วนพิเศษนะครับ มีซูชิ มีปูอัด มีหอยแมลงภู่นะครับ ปลาแซลมอน กุ้งแม่น้ำด้วยนะครับ ยังไม่รู้จะกินหมดไหม <laughs> จะพยายามกินให้ครบทุกอันนะฮะ นี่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 ก็จะมีใบให้เขียนแบบนี้นะครับ
จ้ายำสาหร่ายหนึ่ง
เออ เดี๋ยวผมสั่งก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะรอเตาแล้วเราก็จะได้กินกันแล้วนะครับ อ่า
อืม คำสุดท้ายนะคะ
ร้อยครับ คำสุดท้ายหมดไปแล้ว <laughs> จุกมากเลยครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูค่าเสียหาย เดี๋ยวเรากลับกันแล้วครับ
โอ้ใกล้เกิน
เย่เลี้ยงเนาะ เฮ้ย มีเย่เลี้ยงใช่ไหมมึงเนี่ย อ่ะ ค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ นี่ คนละหกร้อยเก้าสิบเก้าบวกบวก สองท่านหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปดบาท น้ำ refill ยี่สิบเก้าบาทสองท่าน service charge ในค่าบริการ สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบบาท สองคน หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ service charge คืออะไรวะ ไอ้ที่เขาเดินเสิร์ฟเราใช่ไหม อ๋อ เพราะว่าเราจะให้ เขาจะให้เราสั่งนะครับ แล้วก็จะมีพนักงานไปหยิบให้นะครับ อ่ะ ค่าเสียหายมื้อนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหกบาท
ใครเลี้ยง
อืม คุ้มนะ คุ้มอยู่ สำหรับคนที่ชอบทานเนื้อนะครับ ก็เต็มเปี่ยม อิ่มเปี้ยะ ไม่อิ่มธรรมดานะ แน่นๆมากด้วย อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูว่าจะพาไปทำอะไรแล้วกันนะครับ คลิปนี้ปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ บ๊ายบาย ส่งลาไปด้วยบินนะ